ก็กลัว
อ๋อน้องกลัวน้ำพุเหรอครับลูกมันยังไงอะลูกมันยังไงเมื่อกี้คะน้องจะไปทำแล้วยังไงคะลูก มันบุกได้ทำถึงมันเบื่อ
มันก็บวกมา
อ๋อ
กอะ
อ๋อน้ำมันก็พุ่งออกมาเลยใช่ไหมเขามาเปิดตอนน้องจะไปล้างมือพอดีเนาะ น้องก็ตกใจอะลูกเนาะโอ้ ไม่ไหวเลยน้ำพุนี่ลูกเนาะ อ้าวพี่โซฟีนไปถ่ายรูปต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับอ้าวไปยืน
ยังไงอะ
ยืนดูกล้องดูดูดูกล้องโน้นครับดูกล้องโน้น
สวัสดีค่ะมาพบกับเอนะคะช่องเป็นพอแฟมิลี่นะคะ
วันนี้พี่โซฟีนาจะไปไหนครับ
จะไปทำบัตรประชาชน
ว้าวพี่โซฟีนาอายุเจ็ดขวบแปดขวบแล้วนะครับวันนี้ต้องไปทำบัตรประชาชนเพื่อที่จะยืนยันสิทธิ์เราจะเอาตังค์สองพัน <laughs> วันนี้แต่งตัวสวยเลยไหนขอดูหน้าชัดๆหน่อยสิพี่โซฟีนัทโอ้โหวันนี้สวยจริงๆเลยอ่ะแล้วจะไปกับใครเดินทางไปยังไงไหนลุกขึ้นมาเลย
บัตรอยู่ในนี้แล้ว
สูติบัตรอยู่ในนั้นแล้วนะวันนี้เราก็มีทั้งสูติบัตรแล้วก็พาน้องฟาเรียไปด้วยน้องฟาเรียก็จะไปกับข้าด้วยเนาะ ไปเดินขึ้นไปเลยค่ะ เดี๋ยวแล้วให้ป๊าป๊าเดินนำไปก่อน เอ้ย สวยจังเลยวันนี้พี่ซาฟินัทนะ นี่อะไรนี่ตั้งอยู่หน้าบ้านนี่ลูกร่มเหรอไม่ใช่ที่ ลมพัดมานะครับ โอ้โหสวยจังเลยวันนี้ น้องฟาเรียว่าอะไรนะครับลูก
หนัง
โอ้โห เอ้ยเอ้ยน้องฟาเรียนะครับ น้องฟาเรียนี่เขาไม่ชอบให้ใครว่าเขาตลกนะครับเขาเป็นคนตลกแต่ไม่ชอบให้ใครหัวเราะนะครับเวลาทำนี่นี่มีงอนมีงอนครับเดี๋ยวผมพาจะวิ่งไปตามน้องฟาเรียดูเดี๋ยวน้องฟาเรียไปไหนแล้วน้องฟาเรีย จ้าเอ น้องฟาเรียหายไปไหนแล้วน้องฟาเรียหายไปไหนแล้ว ดูดูนะ น้องฟาเรียหายไปไหนแล้วป๊าป๊าวิ่งไปทางนี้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 ไหนอยู่ในเอ่ยอยู่ในเอ่ย ไหนน้องฟาเรียไหนน้องฟาเรียเฮ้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 ย เฮ้ย โอ้ยหายไปแล้วนะครับ เหนื่อยเลยวิ่งตามน้องฟาเรียกันโอ้
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงแล้วนะคะทุกคน ถึงจะสบายแล้วค่ะ ถึงจะสบายแล้วค่ะ
อ๋อตอนนี้เราก็ถึงเทศบาลแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะพาพี่ซาเฟียไปเลยน้องฟาเรียวิ่งไปแล้ว ไม่รอใครแล้วก็ต้องใส่แมสนะครับตอนนี้
โควิดค่ะ
โควิดช่วงนี้นะครับไม่ใส่แมสไม่ได้วิ่งมาแล้วน้องฟาเรียโอ้ยโอ้ยระวังระวังระวัง
ติดกับพี่ดาว
อ้าวน้องฟาเรียเจอกับพี่ดาวแล้วมาถ่ายบัตรประชาชนกันนะครับวันนี้ไหนครับพี่ดาวมองหน้าหน่อยมองหน้าหน่อยเออไปเลย เดินกันไปเลยสามคนดูน้องด้วย มามีอยู่ไหนเอ่ยมามี อ้าวนี่ เจอแล้วครับคุณแม่ครับคุณแม่มาก่อนแล้ว ครับ ครับ อ๋อนี่ครับ เอออ้าวต้องต้องล้างเจลก่อนน้องฟาเรียต้องมาล้างเจลก่อนน้องฟาเรีย น้องฟาเรียล้างเจลหรือยังลูกนี่ ล้างแล้วไหนดูสิ โอ้เก่งจังเลย
นี่ครับ
อ๋อต้อง อ๋อก็ต้องใส่แมสก่อนเนาะ โอเค ฟีนัทก็กำลังดูอะไรกันมาอยู่ไม่รู้กับน้องฟิดดาวแต่น้องฟาเรียนี่ น้องฟาเรีย น้องฟาเรียดูใครคะลูก <laughs> อะไรนะลูก ดูคนอื่นนะครับดูคนอื่นน้องฟาเรียบอกดูคนอื่นไม่รู้จะดูใครก็ดูคนอื่นไปพลางๆ โอ้วันนี้คนก็เยอะเหมือนกันนะครับวันนี้ เราอยู่ที่เทศบาลเสียงดังไม่ได้นะน้องฟาเรียเนาะน้องฟาเรียจะไปไหนไปไม่ได้เขาบอกให้ไปนั่งตรงนู้นลูกไปนั่งที่ไปนั่งที่ เราไปนั่งที่ใกล้หมามีเลย นี่ครับ <laughs> น้องฟาเรียก็เพียง นี่นะครับข้างในเขาไม่ให้เข้านะครับ เขาแยกไว้เป็นสัดส่วนใครจะมา นุ่ง คิวเท่าไหร่แล้ว ต้องตามคิวนะครับ ถึงหรือยังครับ
คิว
อ่ามาสดได้เลยมาสดได้เลย อีมาสดได้เลยอ่าถึงคิวแล้วเลยไปแล้วนะครับ โอเค เอาแล้วนะครับน้องฟาเดียพี่ซอฟีนัทแล้วก็พี่ฟิดดาวนะครับมาบุกที่ทำงานของกะยานะครับไปแล้วน้องฟาเดียไปไม่รู้รู้จักใครหรือเปล่าแต่ไปก่อนแล้วครับ วิ่งไปแล้วน้องฟาเดีย อืมเสียงดังเสียงดังอยู่หน่วยงานราชการเดี๋ยวเขาจะว่าเราไหมไม่รู้ เสียงดังไม่ได้ตอนนี้เข้าไปไหนก็ไม่ได้ฮะ เขาไม่ให้เข้าลูกนั่งตรงนี้ นี่นะครับเขากากบาทไว้เนาะ ว่านั่งตรงนี้คนหนึ่งเว้นว่างไว้คนหนึ่งแล้วก็นั่งคนหนึ่งครับ รักเขาเรียกว่าอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะครับ โอ้ กายาอยู่นี่เหรอโหสบายจังเลยที่ทำงานกายาเนาะ กายายิ้มเหมือนไม่เต็มใจเลยกายา <laughs> วิ่งไปอีกแล้วน้องฟาเดียหายไปอีกแล้วเอ้า โอ้ลงไปแล้วน้องฟาเดียต้องไปตามน้องฟาเดียก่อนละ น้องฟาเดีย
ไม่
ตกใจนะครับน้ำพุเปิดขึ้นมา
เราจะไปเอาน้ำ
น้องฟาเดียกำลังจะไปล้างหน้าพอดีเมื่อกี้ครับตกใจโอ้ โอ้โอ้ โอ้ไม่รองก็ไม่รองก็โอ้คนเก่งก็ป้าป้าคนเก่งก็ป้าป้าโอ้โอ้ บอกแล้วกายาก็ไม่รู้ว่าพูดตอนไหนครับ
พูดแล้ว พูดแล้ว
<laughs> เออไม่กลัวกลัวโอ้กลัวกลัวกลัวเอามาดูดูมาดูใกล้ๆลูกมาดูน้ำพุใกล้ๆสวยจังเลยน้ำพุ
ไม่ช่วย
เอาไม่สวย <laughs> ตกใจจังหวะเปิดพอดีครับเมื่อกี้เดินมาอยู่นี่น้ำเปิดพุ่งขึ้นมาพอดีครับ <laughs> โอ้โอ้โอ้ไม่ร้องไม่ร้องลูกน้องฟาเรียไม่ร้องลูก โอ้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 
ไปไปกันดีกว่าเดี๋ยวถึงคิว
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องกลับไม่ร้อง โชคดีจังเลยเรามาเจอน้ำพุพอดีเลยเนาะ
Yeah.
เนาะ
เมื่อกี้เราอยู่ยันหัวมันก็มันก็พุ่งออกมา
แบบแบบไหนนะลูกแบบไหนนะเมื่อกี้ มันยังไงนะลูกลูกจะทำอะไรครับลูกเมื่อกี้
ตัวใหญ่แล้ว
แล้ว แล้วน้ำมันก็พุ่งออกมาเลยครับลูก พุ่งออกมาแบบนี้ใช่ไหม น้องก็เลยตกใจร้องไห้เลย <laughs> กายานี่เห็นหลานร้องน้องร้องนี่หัวเราะแบบเหมือนมีความสุขเลยกายานี่ <laughs> โอ้โห โอ้ไม่ร้องก็ไม่ร้องน้องฟาเรียโอ้กลัวนะคะโอ้ย
น้ำ
กลัวน้ำพุกลัวน้ำพุ นี่น้ำพุออกมาแล้วนะครับโอ้โหสวยจังเลย อ่ะ
ไม่ช่วย
ไม่สวยน้องฟาเรียบอกไม่สวยนะครับทำน้องตกใจ
เปียกอ่ะ
โอ้มันเปียกกันลูกโอเค
กลัว
ครับ
มันก็กลัว
อ๋อน้องกลัวน้ำพุเหรอครับลูกมันยังไงอะลูกมันยังไงเมื่อกี้คะน้องจะไปทำแล้วยังไงคะลูก มันบุหรี่ได้ทำถึงมันบุหรี่
มันก็บูออกมา
อ๋อ
แล้วอ่ะ
อ๋อน้ำมันก็พุ่งออกมาเลยใช่ไหมเขามาเปิดตอนน้องจะไปล้างมือพอดีเนาะ น้องก็ตกใจอะลูกเนาะโอ้ ไม่ไหวเลยน้ำพุนี่ลูกเนาะ น้องฟาเรียอยากจะไปเลย
ดีดีใจเล่นอยู่ตรงนั้น
อ๋อ
เล็กเดียวเลยเมื่อกี้รู้ไหมคะเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้น้องฟาจะไปบนน้ำพุ ไปกี้ใส่น้ำพุอ้าว
<laughs> โอเคก็จะถึงคิวแล้วมั้งไปน้องฟาเรียไปไปถ่ายบัตรประชาชนกับโซฟีนัทกันก่อนเนาะ
มันบอกบูออกมา
น้อง อ๋อน้องจะล้างมือล้างหน้าแล้วน้ำมันก็พุ่งออกมา
อือหือ
อันนี้เล่นไม่ได้ครับลูก ตรงนั้นน้ำนั้นน่ะมันล้างไม่ได้เลยลูกช่วงนี้โควิดโควิดเนาะ
ไม่มันบูออกมา
เขาเสียบปลั๊กลูก พอเสียบปลั๊กปุ๊บน้ำมันก็พุ่งออกมาเลยกับลูกอ่ะ เนี่ย
อืมอืม
<laughs>
ไม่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 
หามามีนะครับหามามีไม่เจอนะครับมามีนั่งอยู่หลังเสานะครับบังที่เสาพอดีเลย หามามีไม่เจอ เจอมามีหรือยังน้องฟาเรีย น้องฟาเรียเจอมามีหรือยังคะ ไหนมามีอยู่ไหนไหนมามีอยู่ไหนไหน ไอ้แป๊บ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 ไอ้ไหนอยู่ไหนมามี เจอหรือยังเอ่ย เอ้ย เจอแล้ว อ้าวพี่ซอฟีนมาถ่ายรูปต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับอ้าวไปยืน ยืนดูกล้องดูดูดูกล้องนู้นครับดูกล้องนู้น ตังงอตังงอตังงอ อ๋อ อ๋อ ไปเรียกออกมาไปเรียกออกมา ขวานิดนึงหันหน้าหันหน้ามาขวานิดนึง เยอะไปลูก เอาใหม่นะครับโอเคเรียบร้อย ถ่ายถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับพี่สุปินัทบัตรประชาชน
เราก็ทำบัตรประชาชนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตื่นเต้นมากเลย ไหนดูที่โชว์โชว์เลยโชว์หน่อยเย้ โอเคบัตรประชาชนก็เรียบร้อยนะครับ
ทำไมตรงกระกระมันมีรูป
พี่โซฟินัทน้องฟาเรียสกปรกลูกสกปรกน้องฟาเรียไม่ใช่ที่เล่น
ฟ้า ทำไมรูปคละคละแบบเรืองแสงมันเป็นรูปพญานาคอะ
ใช่ค่ะก็เป็นอย่างนั้นแหละค่ะลูกขา โอเค ก็ คลิปนี้ก็ขอลากันไปเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องไปปลอบน้องฟาเรนก่อนเพราะว่าตกใจน้ำพุร้อนยังไม่หายนะครับโอเคยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลัง
ไป กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ
อ่า โอเค
สวัสดีค่ะในช่องซีฟอร์ฟิลี่นะคะบ๊ายบายบ๊ายบายนะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย